มืดดำ ลอยมาแต่ไกลเมฆ ดำเคลื่อนตัวอย่างไวแสงสว่างก็เริ่มจะจางหายไป ผู้คน มากมายตกใจวิ่ง วน โวยวายเวียนไป ไม่ขาวงดงามกำลังจะเปลี่ยนสีไป เป็นดังความนึกถึง แม้จะห่างไกลก็ไป ถึง แต่ไม่รู้ จะมาตอนไหน ปุ๊บปับ ปุ๊บปับมาอย่างไวไม่ทันได้ตั้งตัวปุ๊บปับมาในใจไม่ทันได้ตั้งตัวใคร จะไปรู้ว่ามันจะเกิดฝนจะตกมาตอนไหน มันยังไม่มีใครรู้เลย
เรามาธีมคริสต์มาสใช่ไหมพี่
ถูกต้องแต่ต้นกะเพรา
ผมก็มีเรื่องที่จะเล่าคือคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะมีต้นไม้ต้นที่เขาปลูกกันก็คือต้นต้นอะไรนะ ต้นคริสต์มาส
ต้นสน ต้นคริสต์มาสจริงๆเขาใช้ต้นสนกันอ่ะอ่าพี่ไปดูข้อมูลมานิดหน่อยและ
ต้นสน อ่า อ่าน่ะแต่ว่าวันนี้
เออแต่
ในทางศาสนาฮินดูก็มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มาแข่งกันกับวันนี้ด้วยเหมือนกัน
<laughs>
อ่า เรียกว่า
คือ
ต้นกะเพราศักดิ์สิทธิ์
คืออะไรนะคือแบบว่าเราพูดเราพูดถึงธีมโซนยุโรปกันใช่ไหมโซนฝรั่งเอ้ยโซนฝรั่งโซนศาสนาคริสต์แล้วทำไมมาถึงวกกับเรื่องนี้ได้ตลอดเพราะว่าแขกรับเชิญของเราจะไงล่ะ
ใช่ <laughs> แต่ว่ากะเพราศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ใช่กะเพราธรรมดานะมันคือต้นกะเพราแดงอ่าดูมีความแบบอ่าคริสต์มาสขึ้นมายังความสีแดง
เออว่ะสีแดงโอเคโอเค
<laughs> <laughs>
แต่จริงๆแล้วกะเพราแดงมันก็มีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วป้าบางทีพี่ก็เคยเห็นแต่บางทีมันเป็นเหมือนสับสนว่าว่าใบโหระพาแดงป่ะแต่มันจะแตกต่างใช่ไหมในที่นี้เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงมันจะมีใบโหระพาแดงป่ะถ้าจำไม่ผิด
ผมไปดูมาก็พอพิมพ์ไปกะเพราศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆต้นกะเพราแต่ว่าสีมันไม่แดงขนาดนั้นนะพี่มันออกม่วงๆอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วต้นกะเพรานี่มันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงไหม เออไหนลองเกริ่นเกริ่นหน่อยสิ
อ่า อ่ะที่มาที่ไปก็ตามความเชื่อชาวฮินดูก็ต้องเกี่ยวกับเทพเจ้าอยู่แล้วเป็นธรรมดา
ถูกต้อง
อ่า เราจะ เริ่มเข้าสู่ถึงตำนานกันเลยไหมหรือว่า เราจะ
อ่า ได้เลยแกแกอยากเริ่มจากตรงไหนอ่ะฉันไม่ได้ซีเรียสเลยแกคิดว่าควรเริ่มจากตรงไหนก็ก็เริ่มจากตรงนั้นได้เลย
เราจะพูด มันสำคัญ ก่อน เอ่อนึกว่าจะพูดถึงความสำคัญของวันคริสต์มาสก่อนไป
ก็ไม่มีขนาดนั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
มันเป็น จะว่าไงดีล่ะ ก็แค่เราจะฉีกนะ เพราะว่าปกติ <laughs> เพราะปกติคนเราเวลาใกล้คริสต์มาสก็จะพูดถึงแต่วันคริสต์มาสกันใช่ไหม
<laughs>
ของเราก็จะฉีกยังไงล่ะเออ
อืม เออ เออเดี๋ยวขอพูดถึงคริสต์มาสสักนิดหนึ่งก่อนได้ไหม
อ่ะอ่ะได้ได้ได้แกอยากพูดอะไรเลย
คือคือ คือวันคริสต์มาสเนี่ยจริงๆมันต้องบอกว่าเป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์ใช่ไหม
อืม
เออ แต่ว่าผมเคยได้ยินมาเรื่องหนึ่งแต่ว่าอันนี้ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะว่า
อ่ะมามา
เอ้ยมันจริงหรือเปล่าหรือมันไม่จริงก็คือจริงๆแล้ววันคริสต์มาสเนี่ยมันไม่ใช่ อ่าเขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่วันเกิดของพระเยซูจริง
อ่า
อาจจะนะอาจจะนะ
อืมอืม
อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจริงแท้แค่ไหนนะ ก็คือเขาบอกว่ามันมีวันสำคัญที่
อืม
อ่า เกิดขึ้นช่วงเวลา นั้นมาก่อน เหตุการณ์เกิดของพระเยซูอะก็คือก่อนเหตุการณ์วันคริสต์มาสก่อน อ่า แล้วคนก็บูชาวันนั้นมากเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองวันนั้นเป็นส่วนใหญ่
ใช่ เอาจริงแล้วถ้าถ้าจำไม่ผิดเหมือนฉันเคยไปนั่งดู Point of View มั้งที่เขาพูดถึงว่าวันคริสต์มาสจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ขนาดนั้นในความเป็นจริงอะนะ มันเกิดขึ้นมาถามว่ามันเกี่ยวข้องไหมมันก็เกี่ยวแหละแต่จริงๆแล้วที่มาที่ไป
อ๋อเหรออันนี้
มันไม่ได้มาจากศาสนาคริสต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากคนที่ขึ้นชื่อว่าถือว่าเรียกว่าเป็นซานต้า
อืม
get ปะ แล้วมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องเออ
อ๋อนิโคลัสนกุลนิโคลัส
ใช่นิโคลัสใช่แล้วก็แล้วมันก็จะไปจริงๆแล้วมันก็ค่อยๆสืบทอดต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเป็นพวกแบรนด์สินค้า นิดนึงตอนท้ายๆทำไมซันตาคลอสถึงใส่ชุดสีแดงอะไรเงี้ย
อื
อืมที่จริงซันตาคลอสไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดสีแดงก็ได้แต่เพราะว่ามีแบรนด์สินค้าแบรนด์หนึ่ง
ม อืม
ทำให้เขา ทำให้ซานตาคลอสอะดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วบูมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สินค้านั้นใช้โลโก้สีแดงยังไงล่ะ อ่าแต่ขอไม่
อ่า
spoil
ขอไม่ spoil ด้วยเพราะว่าต้องไปฟัง
อืม
อ่ะแต่ว่าในทางผมเนี่ยก็คือก่อนหน้าที่จะวันคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าวันสำคัญของ คือเหมือนแบบของต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยชาวยิวเนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลของชาวโรมันถูกไหม
อือฮึ
ก็คือพวกจูเลียสซีซ่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็มีศาสนาที่เกิดขึ้นมาก่อนศาสนาคริสต์ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
เขาก็เฉลิมฉลองวันสำคัญตรงนั้นเหมือนประมาณว่าเป็นวันแบบ บูชาสุริยเทพหรืออะไรประมาณเนี้ยพี่
อ่าฮะ
แล้วพอศาสนาคริสต์ขึ้นมามีอิทธิพลมีอำนาจขึ้นมาเนี่ยคนก็เริ่มมาศรัทธาในศาสนาคริสต์มากขึ้น แต่ ศาสนาคริสต์ก็อยากจะลบศาสนาเดิมที่เขาฉลองกันวันเนี้ยออกไปแต่ว่าคนมันทำมานานแล้วอ่ะมันทำจนเป็นพิธีแล้วอ่ะเหมือนกับประมาณว่ามันเรามีสงกรานต์กันมานานแล้วจะให้มายกเลิกสงกรานต์ลอยกระทงมีลอยกระทงมานานแล้วจะให้ยกเลิกลอยกระทงมันก็คงเป็นไปได้ยาก
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ เขาก็เลยศาสนาคริสต์ก็เลยเหมือนประมาณว่าแซมแซมวันคริสต์มาสเนี่ยก็คือเป็นวันของพระเยซูนะวันเกิดของพระเยซูนะอะไรเงี้ยเอามาสวมทับเอาวันเกิดพระเยซูมาสวมทับ
อ๋อเป็นเพราะว่าเป็นความสำมันสำคัญเก่าของศาสนาอื่นใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าอ่ามาตั้งว่าเป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์ก็เลยกลายเป็นการเฉลิมฉลองวันศาสนาคริสต์ไปเลยโดยปริยาย
อืม อ่า โอ้
ใช่ อันนี้เป็นแค่ อ่าสิ่งที่ผมเคยฟังมานะ ไม่
อ่าอ่า
เฉพาะเจาะจงนะว่ามันจะจริงเท็จหรือว่าลบหลู่ศาสนาไหม
อืม
โอเคไหมครับ
มัน มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าประวัติศาสตร์มันไม่มีอะไรที่ชัดเจนอะเนาะมันขึ้นอยู่กับบันทึกว่าแบบไหนใครเป็นคนบันทึกแล้วก็บันทึกก็บางทีก็ไม่เหมือนกันบางทีผู้ชนะก็เป็นคนเขียนประวัติศาสตร์หรือว่าคนที่คนแพ้อาจจะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์จริงก็ได้แต่ก็ไม่มีใครเชื่ออะไรเงี้ย
อืม
ก็ว่ากันไป
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมักจะมีคำพูดอยู่เสมอนะว่าแบบว่านักประวัติศาสตร์คาดการณ์ว่า <laughs> เสมอ
อ่าข้อเท็จจริงข้อสันนิษฐานเนาะ
อืมใช่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูเป็นเรื่องธรรมดาเอาว่าไป
อ่ะเดี๋ยวพอทีนี้เราพูดถึงพระเยซูไปแล้วเนาะต้นไม้ของประจำศาสนาคริสต์เนาะก็คือต้นคริสต์มาสใช่ไหมต้นสนเดี๋ยวเรามาพูดถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดูกันบ้างไหม